สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายบมนี้ท่านทั้งหลายได้จเจริญสมาทานกรรมฐานเพื่มาทานสินแล้วต่อไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายนั้พยายามรวบรวมกํากลังใจของท่านเช่นเดียวกับพระออติกาเทรีที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าท่านพระหุปติกาเทรีท่านตัดสินใจยังไงเพรว่าท่านเือียว่าชีวิตร่างกายไม่ใช่ของท่านทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของท่านบุตรที่ตาทั้งหลายไม่ใช่ของท่านเวลานี้สิ่งที่ท่านต้องการมีอย่างเดียวคือสมณธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ว่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราด้วยจะไม่ยึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยถ้าอารมณ์จิตของเราไม่ยึดถือทุกอย่างอย่างนี้ท่านเรียกว่าปะารหัน์ แล้วก็มันขอบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททุกท่านจงพยายามทำไปวันเล็กวันน้อยค่อยๆปลดไปเมื่อปลดใบอยก็าสามารถจะตัดได้อย่างพระหุพาปุติกาเทรี <c oughs> ตั้งนี้ดีองค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าน้ำตกธรามทีทะยานน้อยแต่ว่าตกไม่ขาดสายก็สามารถทำพระจนะใหญ่ๆให้เต็มได้ชั้นใด แม้แต่ทรมขงองค์สมเด็จเวจจอมไตรบรมศาสันดาก์เเช่นเดียวกันปฏิบัติทุกวันปฏิวัติบ,บ่อยๆละไปฏนเล็กและปีิน้อยไม่ใช้มันก็หมดสำหรับวันนี้จะนำอวธรรมคำสั่งสงายขององสมเด็จพ่ะบรมสุคตในกรรมฐานสี่สิบจะเพาะในอนุสติสิบระการวันนี้จะว่าถึงจาคานุสติกกรรมฐาน เออคราที่แล้วศีลานุสติผ่านมาแล้วนี่ว่าก,กันที่จาคานุสติกรรมาทันขอ,อทุกท่านโปรดทราบว่าที่เสยพูดนี่พูดในแนวของการปฏิบัติ <c oughs> ไม่ใช่พูดในแนวของปริยัติคำว่าปริยัติคือการเล่าเรียนเพื่อรู้แต่แนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรคล องสมเด็จพระทศพลบรมศสาสดาทรงแนะนําให้บรรดาแานพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาให้มีทานการบริจาคจาคะแล้วบริจาคก็เสียสลักได้ความจริงสําหรับเรื่องจาคัะนี้พระบาทสมเด็จศี่หัวองค์ปัจจุบันก็ราชการที่เก้าทรงมีพระราชปรบมา ว่าคำการมีจาคะตัวเดียวนี่สามารถปนิภานได้และพระองค์ก็ทรงวินิจฉัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละแปลว่าจิตใจย,ยังหนวงเหนียวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมากต้องมีกำลังใจเราแรงต้องดึงหนัก <c oughs> อย่างนี้ถือว่ายังไกลต่อมาผลถ้าตัดคำว่าเสียออก เหลือแต่สละอย่างเดียวอย่างนี้สนแสดงว่ากำลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่คือคำาสละถ้าเอาตัวสอออกเส่นหนึ่งตัวเหลือแต่คำวันละตัวเดียวได้แก่ราบตะคนนี่พระราชจไม่ใช่พระบาทสมเ็จที่หวัวนี่พระบรรดาแต่มพระบตริสัตยหลายจงยึดถือเพื่อนเครื่องประพฤติธปฏิบัติ พราะว่าพระองค์มีพระราชบัีวิติใช้ตรงตามจุดของพระอริยะเจ้าคนดีแต่ว่าเขาแยกคิดว่าอาจะมาไปยกย่องพระบาทสมุนพระบาทสมเด็จเจ้าย่ว่เป็นพระอริยเจ้าเขาอีกนะ <c oughs> ฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจหรือว่าไม่ใช่ยกย่องท่านท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าท่านวินิจัยตรงกับอารมณ์ของพระอริยเจ้าพอดีเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำวันละกันตัวเดียวเท่านั้นนี่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่าถ้าลงละได้จาข้าตัวนี้อยาเป็นเครื่องทำลายโลภะึ่งเป็ร่าแค่เาเขาที่เลเป็นตัวสำคัญถ้ายังใช้คำว่าเสียสละ แสดงว่ายังมีความเสียดายอยู่มากถ้าอารมณ์จิตยังมีความเสื่ดายในการเกื้อกูนซึ่งกรเล่นขันเสียดายทรัพย์สินจะให้มากก็เกรงไปว่าจะหมดเปลือง <c oughs> <c oughs> บางทีจะให้น้อยก็าอายชาวบ้านจิตใจมันก็วาวุ่นอย่างนี้แสดงว่ากินเลสยังท่วมหัวลเลยเลยสิจ๊ะยิ่งหากว่ามีจิตสภาพกอบโกย โดยไร้ประโยชน์หมายความมันไม่ตรงกับสภาวะของเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติ <c oughs> มีการกอบโกยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวแทนที่จยาสละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้นไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสน,นักปฏิบัติเพื่อกำฐานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระเ,เลน ที่มีคำว่านิพานัสสาวสจิกริยายะเอตังกาสวาวังเอตวาแปลเป็นใจความว่าพระพเจ้าขอรับฝ่ากาสวาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานหรือว่านักปฏิบัติพกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจรแปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความเร็เสริ มีคำว่าเสียสละจงอย่ามีในจิตคำว่าสละก็จงอย่ามีในจิตจงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าละ <c oughs> เป็นอันว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมดเราจะละทุกสิ่งทุกอย่างที่หมดแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องซึ่งเราเราก็ละ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราก็ละในคำว่าละในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทำลายร่างกายทิ้งไปทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไปเอทรัพย์สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตาจิริยานิยมไม่ถูกอารมณ์ละของเราคือหมายความว่าละที่เราจะไม่ผูกพัน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทคุตกานิายว่ากระจายออกและจะรวมเขา้ามีหมายความว่าเรามาละอะไรกันดีในที่นี้เราก็ละทรัพย์สินเราไม่เมาในทรัพย์สินที่เพส่งได้มาแต่ว่าถ้าเยาวราเรายัาต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหา หากินตามหน้าที่เพราะร่างกายมันต้องการจะกินร่างกายมันต้องการจะนุ่งจะหม่มร่างกายมันจําจะต้องใช้หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบํารุงอลเรอมันเพื่อต้องการเอามันไว้เป็นพานะสําหรับที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแต่พระมณีหวังจะหามาเพื่อความร่ํารวยเพื่อการสะสม แล้วไม่ได้หามาได้ความละโมบโลกมากไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็นพุทธสาวสนิกหรือที่เรียกว่าพระโยคาวาจรคำว่าพระโยคาวาจรนี้หมายถึงว่าท่านปฏิภูปฏิบัติเพื่อประสูดาปฏิมักพอถึงประสูดาปฏิมักแล้วท่านเรียกว่าประสูดาปฏิมัก กำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าพโยคาวจรกำลังจะก้าวเข้าไปใกล้พระนิพพานเข้าไปเม็นอทาอารมณ์เยื่อใยในทรัพย์สินยังมีอยู่าอารมณ์เยื่อใยในชีวิตมีอยู่เกินไปยังมีความเยื่อใยในบคุคคลนี่ืนองถังการเกินไปอย่างนี้เชี่ยวยังมียางเหนียวคือกินเลสติดใจอยู่ใชไม่ได้เราควรจะทำอารมณ์ใจยังไง ก็ถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างทำหน้าที่นั้นให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าให้บกพร่องเว,ว่าหน้าที่ที่ทำนั้นถือว่าทำตามปกติที่มีหน้าที่อยู่เท่านั้นเราไม่มีความเยื่อใยอะไรเพราะถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานำไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหา หามาเพียงพอกับแต่ภาพคือไม่ได้เกี่ยวกับกายให้เหนื่อยยากเกินไปไม่ละโมบโลกมากเกินไปหาเมอเพื่อกินหาเมอเพื่อใจหามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลในตระกูลหามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชาแต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินเรื่องไยเหล่านั้น คิดว่าทรัพย์สินนั่งหลายเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไปเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ในชีวิตนี้ก็ดีถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วก็ดีถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้มันก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ เวลาที่เราตายไปแล้วเราก็นำไปไม่ได้อย่างนี้เพราะนั้นว่ารมในตอนนี้ที่ว่าเราละอาการอย่างนี้เสียเราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดและก็มีความรู้สึกว่าสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าจะมีชีวิตตินทรีมาเพื่อมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา การที่เราจะไม่มีชีวิตจิียจมาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้นั่นก็คือหมายความว่าข้าพนิพายนเขาทำากันยังไงแล้วก็มานั่งพิจรารณาพราะธรรมคำสั่งสอนของอ์สมเด็จพระจอมไตรบรมสัจจานี่อย่าลืมนะว่าเราแนะกันเท่านั้นนะ <c oughs> ไม่ใช่มานั่งจำจี้จำชัยจนกระทั่งท่านจะได้บรรลุมรรคผล ดูคำสั่งสอนเขาองสมเด็จพระทศกัณท่านสอนทีนิดนิดเขาก็มารลุมากผลกันนี่สําหรับคนดีถ้าสําหรับคนเลวแล้วก็ยังปฏทวัตก,กอบโกยให้เท่าไรทั้งก็ลงอเวจีมหานรกนี่เราพูดกันว่าละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมันโดยชอบทำเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภตามนี้ ต่การหามาได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอด,ลอดสมัยมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแน่นี่แฝงรมของจาคะในครน,นี้ดิขอแนะไว้แค่นี้นะตอนนี้นันกบมานั่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสัสดาสอนคำว่าจาคะตัดทั้งแค่ตัวละตัวเดียว คำละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราใจจิตของเราจะต้องไม่มีคำเสียสละหรือไม่มีคำส,สละตามพระราชนใช้เขบพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงนิชัยมาถึงสามชั้นแม้แต่ได้ชั้นรองก็ทรงอธิบายไ้ว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเยื่อใย,ยอยู่มากจะมีความโลภมากสละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่ก็จะมีความเสียดาย ถ้าละแค่ตัวเดียวไม่มีความเสียดายหมดเรื่องกันนี่ถ้าเราละแต่วัตถุเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง <c oughs> อารมณ์ของเราไม่ติดในลาบสัการะทั้งหมดไม่มีความยือใหญ่ในลาบสัการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่อการหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จสัมมาสัพพะเจ้าไมาริสุตธรมตนมี ถ้าหามาด้วยการสุจริตทมพระองค์ทรงสันเรินแล้วก็อย่าเป็นนั่งตำหนิชาวบ้านชาวเมืองเขาที่หากินกันบันยังิคำบันยังคำงคำว่าเจ้านี่โลภโมโทสังเกินไปยช่ไหมเราไม่รู้สึกว่าตัวจะตายตัวจะแก่มาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นเร็วมากเขาต้องหากินตามหน้าที่เราก็หากินตามหน้าที่ตามภาวะของเราจะมี <c oughs> แต่ว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกันโลบโมโทสันไม่ใช่ภาระของตัวนี่เร็วจัดหรือว่าไม่ใช่พุทธสาวกมานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่จะละได้กําลังใจมันละอะไรได้บา้างเพราะทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญที่สุดสําหรับชีวิตความโลภเป็นกิเลสเย็น สร้างความชื่นคิดให้ปรากฏกบุคผพ้นได้มาพ้ได้ทรัพย์สินมันแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอ๋หนอนี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีภานะมากเรามีบริวารมากนี่มันเป็นกินเลสตัวเยินถ้าเป็นไฟก็ไฟเยินถ้าถูกตีก็เหมือนถูกตีด้วยไม่หนวมซึ่งกว่าจะรู้สึกตัวก็ดูกแหลกไปหมดแล้ว ไฟเย็นๆเนี่ยกว่าจะรู้สึกร้อนมันก็ไหม้ไปหมดตัวตัวก็ตายไปแล้วนี่ต้องระวัง <c oughs> มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตายทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ปู่ย่าตาพ่อของเราสร้างไว้เป็นมรดกตกทอดท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็ต่างตายไปหมดแล้วไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นําไปด้วยแม้แต่ราาาไไ่รางกายก็ไม่ได้นําไปฉะนั้นร่างกายคนดีทรัพย์สมบัติคนดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่เดียวกันทรัพย์ส,บสมบัติสิ่งที่ส่วนที่สําคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัติในแก่ร่างกายทรัพย์ส,บสมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมากฉะนั้นในเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากจิต จิตใจไม่มีการหวงเหนียวในทัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำอันละตัวเดียวตามที่พระบาทสมเด็จเจ้หัวทรงมีพระราชุนีญใช้มาเราก็ต้องหันมานละอัตาภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจาาค่าตัวนี้ตัวเดียวเป็นอาหารสบายและเป็นตัวตรงเสียด้วยเราก็มานละเสียหมดละโลภความโลภใช้ได้แล้วแล้วก็มานั่งละความโกรธ ความโกรธละตรงไหนล่ะก็มีอารมณ์ให้อภัยแกบุกคคลผู้ผิดแต่ถ้านี้เว้นเว้นไว้แต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดวิดนัยผิดกฎหมายอันนี้ให้อภัยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัยเ <c oughs> พราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับข้อหมู่คนณะจําเป็นจะต้องปรเพฤติปฏิบัติคนที่ละเมิดระเบียบละเมิดวิดนัยละมิดกฎหมายเขาไม่เรียกเขาว่าคนดี คนประเภทนี้ให้อาภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ตามระเบียบแต่คนดีนี่เขาไม่ไม่ละเมิดระเบียบวินัยเลยไม่ละเมิดกฎข้อบังคับทอนนี้มาถึงว่าการให้อาภัยกับคนที่มีความผิดกฎหมายความว่าเขาหลงผิดคิดไปว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีซึ่งไม่เป็นการทําลายระเบียบไม่เป็นการทําลายวินัยไม่เป็นการทําลายกฎหมาย แต่ได้ว่ามีกำลังใจคิดพลาดไปบางทีสิ่งนี้มันเป็นความชั่วเป็นปัจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไปเขาก็พูดผิดไปบ้างทำผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษโกรธเคืียงแค่ไม่ถือโทษโกรธเกืีงก็ยังไม่พอเราก็ให้อภัยเลยเราคิดว่านี่เขาทำไปเพราะการรู้เท่าไม่ถึงการถ้าเขารู้วาอาการอย่างนี้มันเร็ว เขาก็คงไม่ทำเช่นนดีกับเราที่เราทําอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่างแล้วตัดสิ้นใจทําอย่างไน,นก็เพราะเราคิดว่ามันดีแต่คิดด้วยอารมณ์นี้เราก็คนให้อภัยแต่เขาผู้มีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบภินในแล้วก็กฎหมายอันนี้ต้องว่ากันไปตามระเบียบ เราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขขบวนร่วมกันเป็นส่วนมากนีแล้วแกต,ตัวนี้ถือว่าเป็นภิหารสี่ตัวใหญ่ได้เป็นตัวตัดความโกรธเมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วล้วก็บันละความโกรธสีตัวให้อภัยนี่เลยวรรละความโกรธใจมันก็เป็นสุขความโกรธนี่เป็นกินเลสตัวร้อน ทำให้เราร้อยง่ายเราละมันจะล้วก็ร้อนอยากมากมากก็ไม่มนกก็ไม่ร้อนตอนนี้มันละอีกตัวหนึง่งละความหลงห <c oughs> ลงตรงไหนหลงคิดว่าแต่ภาพร่างกายคือกันห้าเดีย๋ยวผมพูดสักนิดหนึ่งประเดี๋ยวบรรดาบรรดาศาสตราจารย์ทั้งหลายจะหาว่าแหมมายึาสารีเลยกันห้าก็ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวเราเอง ต่อไปไม่พูดกันได้อีกพูดทั้งตัวเราดีกว่าเข้าใจง่าย <c oughs> <c oughs> เห็นพูดอย่างนี้แล้วก็ยากโยงพูดเท่าไปนั่งคิดปวดหัวตายอาร่างกายของเราเนี่ยแหนละมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างมันมีกี่อย่างก็ช่างเราจะไม่หลงในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่มันจะดีอยู่จะไม่ปวยไขย้ไม่สบาย เราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไว้เสมอตัดตัวหลงนะพราร่างกายนี้ประกอบกไปด้วยอะไรประกอบกไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ําธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันแปรคบแปรคองเข้ามาเป็นกายในเมื่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหมท่านบอกว่าร่างกายเป็นนิจจังเป็คข้องไม่เที่ยงจริงไหม มองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยมันนั่งจำจีจำใจเกินไปไม่เอาใช้ปัญญาสิบ้างถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แก่เที่ยงแล้วก็ไม่ป่วยเที่ยงแล้วก็ไม่ตายไม่พวกกันแค่นี้พอมันไม่เที่ยงถ้ามันไม่เที่ยงเธอไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันขึ้นไปมันเป็นความสุขหรือความทุกข เราคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันไม่เกิดเป็นความสุขและความทุกข์คิดว่าจะไม่ตายแต่มันเอื้อนความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆถ้าอ่าดความหลงว่าจะไม่ตายเมื่อความตายมันคืบคลานเข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขและเป็นทุกข์นั่งลึกเอเองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก็แล้วไปไม่ได้ห่วงใยใครแนะนําให้เท่านี้เพราะไม่มีค่าจ้างรางวัล ถึงแม้จะมีค่าจา้างรางวัลก็ไม่เอาเป็นนั่งจำจีจำชัยกับคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าแต่คนไหนก็ตามถ้ามีวิสัยเป็นเครือพันของพระเทวทัตแล้วก็สอนเท่าไรก็ไม่ได้เรื่องถ้าเป็นเครือพันขององค์สมเด็จตถาสมาสัพพุทธเจ้าจกขิดนิดหนึ่งก็เป็นอารหันต์ดูตัวอย่างท่านพระอุปติกาเทรีท่านรับฟังอะไรบ้าง ถ้าท่านเป็นเป็นว่าอรหันได้บทวันเดียวเท่านั้นเป็นอรหันเลยเพราะว่าใช่กําลังใจอะไรเพราะใช้กําลังใจว่าร่างกายเที่ประกอบด้วยธาตุสี่มันไม่มีการทรงตัวมันไม่มีการทรงตัวมันแก่ไปทุกวันแล้วมันก็ทายเข้าไปหาความตายในที่สุดมันก็ตายยึดถือมันไว้ก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธมรมดามันเป็นอย่างนั้นเอาใจของเราเข้าไปยอมรับรับถือโกธรรมดาเสีย ว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงจะเป็นคนคนดีจะเป็นสัตว์คนดีจะเป็นวัตถุคนดีไม่มีอะไรเที่ยงเนื่อมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละประยุทธ์เข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ถ้าใจเราละสิละละว่าร่างกายเนี่ยไม่ช้ามันมก็พังไอ้เรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไว้ทุกวันว่าวันนี้ตื่นนอนขึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เราจะได้นอนหลับหรือเปล่าไมื่อทราบปัญญาตายสวันนี้ <c oughs> แล้วต้องคิดว่าอย่างนี้เสมอเมื่อคิดอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อไปถ้าเมืม่อใจก็คิดต่อไปว่าถ้าเราถืนทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ทุกข์มันมาจากไหนทุกข์มันมาจากตัณหาตัณหาคือความอยากอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่ อยากจะโกรธอยากจะวิคาดเข่งฆ่าทำลายล่างคนอื่นอยากใช้ร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตายไม่อยากจะพัดรากคนที่รักของที่รักของเราไปร้องว้ามไม่อยากตายต้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสียยอมรับกระแสตามความเป็นจริงว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่แต่ร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุธาต,ต่างๆก็ตาม เมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีการเสื่อมไปในแทมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเหตุของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหตุน,นี้ต่อไปเราจะตัดเยื่อใยในชีวิตใอร่างกายที่อย่างเดียวมาตัดร่างกายได้แนละ้วก็ตัดทุกอื่นทุกอย่างได้หมดคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวัน ทรัพย์ส,บสมบัติทั้งหลายเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่จะมีประโยชน์สําหรับเราไม่มีอีกแล้วถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็จะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีทรัพย์ส,บสมบัติในโลกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศน์ไว้ในมหาปฏิปทานทุกข้อ ว่าเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสีหมดละท่านร่างกายจะไม่มีการผูกพันร่างกายของเราละร่างกายเขาหุดคนอื่นที่เหนื่งที่เราละทรัพย์สินเป็นละสินแท้หมดมีจิตกําหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของวิเิย์หากว่าบรรดาแต่นพุทธบริษัทปฏิบัติตามพระทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จเ,เระบรมาโลกเเชคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ ในไม่ช้าอารมณ์ละที่สุดก็จะถึงท่านนั่นคือความผู้เข้าบริพานจะยงมีเป็นน,นวาจา a คาเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้จากว่าบรรดาแต่บริษัทสั้นปฏิบัติได้ก็ไมาความว่าท่านก็มีโอกาสจะสำเร็จมรรคผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอันนี้การเวลาที่จะแนะนํากันมันก็หมดสร็นแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้